โอเคนะผมก็วันนี้ครับเราก็อยู่ที่ IKEA นะผมในคลิป vlog คลิปที่สามนะที่ก่อนที่เราไปวัดโพกันนะคลิปนี้ก็ ก็มาที่ IKEA ครับ ก็วันต่อมาเลยนะครับผมโอเคนี่นะผมนี่คือที่จอดรถนะครับผม อันนี้เป็น IKEA ย่านบางนานะผม นี่ที่จอดรถนะครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตัดไปทีนึงเป็น ตอนเข้าไปข้างในแล้วเลยนะผมนี่
A few minutes later.
คือน้ำเลยนะ
สอบถามพนักงาน IKEA ได้เลยค่ะช็อปกับเราให้สนุกนะคะ ขอบคุณค่ะ The IKEA customers, for your safety and to comply with the government regulations, the enter
ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับผมนี่
ไปละหมาด
ใช่ นี่นะข้างบนนะผมเราจะขึ้นบันไดเลื่อนไปนะผม นี่นะผมชั้นบนนะครับผม ชั้นล่างนะผมนี่ นี่เรากำลังจะขึ้นบันไดเลื่อนนะครับผม ตอนนี้ผมมีเป็นชื่อนะผมไอเกียนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นห้องน้ำส่วนใหญ่ แต่ว่าผมถ่ายเยอะไม่ได้ครับ
ไม่ไปเดิน
เชื่อ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้านะก็ต้องสแกน คิว อาร์โค้ดด้วย ซึ่งผมสแกนไปแล้ว ที่นี่มีหลายร้านเลยนะครับนี่ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นร้านขนมนะครับผม ก็ของที่ผมชอบแน่นอนนะผมเป็นอะไอติมนะครับผม เผื่อไม่มี สองดูนะผม ส่วนนั้นก็เป็นร้าน Toys R Us น้ำอยู่ข้างหน้า นี่เป็นร้านอาหารนะครับผม นี่ข้างในครับร้าน Toys R Us ผมแล้วก็ตรงหน้าห้องน้ำฝั่งนี้นะครับผมตรงนี้ที่เป็นห้องละหมาดนะครับผม ก็มีเนี่ยเป็นตู้กดน้ำนะครับ เป็นตู้กดน้ำนะผมก็ให้หยอด หยอดแล้วก็กดเอานะว่าอยากได้อะไรแต่ผมไม่หยอด เนี่ยบริษัท ที่ผมตัวนี้เป็นน้ำอะไรไม่รู้ผมไม่รู้จักเลย ไม่รู้จักสักน้ำเลย
เฮ้ยนี่น่าชอบกินนะเนี่ย
อันไหนครับ อันไหนอ่ะ
น้ำเป็นน้ำผลไม้นะ
เออมันคือน้ำอะไรเหรอ
ก็เป็นน้ำพวกผักกับผลไม้
อ๋อ
เนี่ยบีทรูท
ไม่เคยเห็นเลย อ๋อ
มาจากผล
นี่คือ นี่คืออะไร
อันนี้เหรออันนี้เป็นน้ำอัญชัน
น้ำชัน น้ำแครอท
อันนี้อะไรอ่ะสับปะรด
โอ้โหแต่ละอันนี้ไม่เคยกินเลย
อืม
ไม่เคยเห็นเลยด้วย เนี่ยแนวผมเขียนอัตราหยอดเหรียญ สิบ คือถ้าหยอดสิบก็น่าจะกินได้แล้วผม เนี่ยราคา ราคาก็สิบที่นำครั้งนั้นเลย ห้างนี้ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรเลยนะผมเมกาบางนาเนี่ย นี่นะผม ฝั่งตรงข้ามนี่เป็นร้านพวกอุปกรณ์ ต่างๆนะผมก็มีพวกกล้องแล้วเนี่ยเนี่ยครับ นี่บิ๊กคาเมล่านะเป็นร้านกล้อง เป็นร้านกล้องนะส่วนตอนนี้ก็ เอ่อ ขายพวกเอ่อ อืมคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะผมแล้วก็เป็น เอ่ออุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับผม ก็ผมบอกกันนะว่าเมกาบางนากับ IKEA เนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกันนะผม ที่อยู่ห้างอะไรกันนั่นแหละผมเนี่ยใหญ่มากเลยเลย นี่เป็นห้างสุดที่คิดว่าของผมพามาแล้วแหละครับผม นี่เป็นเซ็นทรัลนะครับผม เพราะนั่นเป็นร้านเลโก้ครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องออกกำลังกายนะครับนี่ข้างล่าง นี่นะผมตรงเซ็นทรัล นะครับผม ตอนนั้นเป็นบันไดเลื่อนนะผมไปเอาไปขึ้นลงนะครับ เนี่ยนะผมส่วนตรงนี้ก็เป็นร้านอีกร้านอีก เดี๋ยวเดี๋ยวผมร้านเนี่ยผมที่ผมมาซื้อเกม ฟีฟ่ายี่สิบเอ็ดนะผมเนี่ยจัดเปล่า เฮ้ยจัดสปอร์ตเอออ่านผิด นะครับมันจะเขียนอยู่นะผมป้ายอยู่นะครับว่า เออร้านไหนอยู่ไหนบ้างนะผม นี่ก็เป็นขายพวกอุปกรณ์เดินทางนะผม ส่วนตรงนี้ก็ขายแก้วนะครับ นี่มันร้านขายแก้ว พวกแก้วเยติอะไรต่างๆนะผม นี่คือ New Balance นะผม New Balance นี่เคยเป็นสปอนเซอร์ให้กับลิเวอร์พูลมาก่อนนะครับผมตอนนี้ก็เป็นก็น่าจะไม่เป็นแล้วผมเป็นไนกี้แทนนะครับ ทีนี้ อาจจะพาทัวร์ไม่หมดนะครับผม ข้างล่างนี่ก็เป็นของ ของของอุปกรณ์กีฬานะผม นี่ร้านขายรองเท้านะครับ นี่ก็ร้าน เจอร้านไอติมนะครับแล้วก็ร้าน เอออุปกรณ์กีฬานะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นราวเหล็กนะครับนี่ ก็ ยัง นี่ครับนี่ก็เป็นบันไดเลื่อนนะผมเจอเดี๋ยวจะลงบันไดเลื่อนกันนะครับนี่ เนี่ยกำลังจะลงไปชั้นชั้นหนึ่งนะครับนี่ ก็ก็วันนี้ขอไม่กลับบางนานี่หลายนี่หลายรอบมากเลยผม ไม่กลับบางนาหรือว่า IKEA หรอกถ้าเกิดดูในไอจีจะจะรู้ว่าผมมาบ่อยมาก แต่เพิ่งมาถ่าย บล็อกเนี่ยก็คลิปนี้เลยนะครับผม ถือว่าคนก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับผม เพราะปกติจะเยอะมากกว่านี้นี่นะครับผม เออ เนี่ยลงมาชั้นล่างครับเนี่ยครับร้านชาชาแนล ชาแนลอ๋อชาชาแนลอ่านผิด
จ่ายเงินนะครับ
พอดีผมไม่ค่อยรู้จักร้านพวก ขายกระเป๋าเท่าไหร่นะครับ
ก็เดินมาแค่ตรงนี้เอง
เขาเรียกว่าเป็นพวกเสื้อผ้านะครับ ซึ่งผมจะไม่ดูนะครับ พอดีผมไม่ใช่สายนี้เท่าไหร่ นู่นครับ นู่นครับร้านไอศกรีมนะครับผมน่ากินมากเลย ผมก็ออกออกจากร้านซาร่าแล้วแล้วเมื่อกี้ก็เข้าไปซื้อเสื้อผ้ามานะครับผมก็ ตอนนี้ออกมาแล้วนะผม โอเค นี่เป็นส่วนขายอุปกรณ์กีฬานะผม เนี่ยของขายของ มีหลายอย่างเลยนะผม นี่ร้าน เอช เอ็ม นะครับผม เออในกล้องในว่ากล้องในอาจจะเห็นตัว เอช เอ็ม มันเป็นสีชมพูนะแต่ของจริงเป็นสีแดงนะ นี่ผมส่วนนั้นเป็นรองเท้านะครับ รองเท้าแบรนด์ยี่ห้อไนกี้นะผม ที่เป็นผู้สนับสนุนลิเวอร์พูลปัจจุบันนะครับผม หน้าร้านก็มีร้านมูจินะครับผม นี่นะครับ นี่มันชั้นชั้นล่างนะครับผมโอเคนะผมตอนนี้ผมก็นั่งอยู่นะผมบริเวณ เออหน้าร้าน เอช เอ็ม นะผมก็เดี๋ยวผมได้ค่อยๆได้ผม ให้ดูครับผมเนี่ยตอนนี้ผมนั่งอยู่หน้าร้าน เอช เอ็ม นะผมตอนนี้เป็นเก้าอี้นะครับนี่ แต่ละอันก็ก็คือจะมีตรงนี้ไว้ครับก็คือ เว้นระยะห่างนะผมเนี่ยผมอยู่หน้า เอช เอ็ม ครับตอนนี้ก็ พี่จะให้ผมนะเข้าไปซื้อของนะครับผมก็ต้องนั่งรอตรงนี้อยู่นะผมระหว่างรอตรงนี้นะผมผมขอบอกก่อนนะว่าคลิปเนี่ย ไม่นะไม่อาจจะยาวหน่อยขออภัยด้วยนะผมเพราะว่าห้างนี้ใหญ่มากครับผมก็เดินเดินไปทั่วห้างนะผม ก็จุดไหนผมก็ถ่ายนะบางจุดผมไม่ถ่ายขออภัยด้วย ใช่ครับก็คลิปนี้ก็จะ ยาวหน่อยนะครับผม โอเค ร้านโดนัทนะครับผมตอนนี้คนเยอะมากเลย นะครับผม ก็ข้างหน้านี่เป็นละก็เป็นของเล่นนะครับผม ข้างหน้าเนี่ย เป็นพวกของเล่นนะครับผม ห้องนอนนะครับนี่ห้องนอนดีเกีย ห้องนี้สวยมากครับนี่ เตียงก็นุ่มด้วยนะครับผม นี่ครับ โซนที่เห็นนี่คือกระจกนะครับนี่เห็นหน้าผมเลยครับผมนี่ นี่ก็เป็น โซนที่เป็น ห้องน้ำนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะเปิดน้ำก่อนนะผม อ้าว อ๋อเป็นปลอมครับมันหลอกไว้ เขาติดราคาไปเลยนะผมนี่อย่างมากนี่หกหกร้อยบาทนะผม นี่ห้องอาบน้ำนะครับนี่ นี่เข้าสู่โซน IKEA แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งกันนะผม ส่วนตอนนี้เป็นห้องแบบ อุ้ยนะครับผม ก็จะเป็น แบบเขียนวาดรูปแล้วพวกนี้ผมตอนนี้เป็นลิฟต์นะครับ โอเคเดี๋ยวไปทางเดินต่อเลยตอนนี้ เขียนว่าต่อทานมีนี่พรมนะผม นี่ก็จะมีผ้าเขียนที่ผมนี่ก็ทางไปศูนย์อาหารนะผม ผมขอไปนั่งพักก่อนนะครับผมตอนนี้ คือแต่ที่เนี่ยเขาให้เก็บ ถาดเก็บจานแล้วเองนะครับนี่ เขาให้เราเก็บเองนะผมจะไม่มีคนมาเก็บให้นะครับนี่ โอเคถึงแล้วขอนั่งก่อน
One hour later.
เดี๋ยวเราไปเดินต่อตอนนี้เป็นศูนย์อาหารนะครับนี่ มีอาหารเต็มเลยครับแต่ว่าวันนี้ควรแล้วไม่กินแล้วกันนะแต่ว่าเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายที่ร้านนี้อร่อยมากเลยนะครับผม ร้านตัวนี้นะแต่ว่าร้านนี้เขาเพิ่งทำใหม่แล้วนี่เป็นไม้แล้วสวยมากเลย แล้วก็ปิดเร็วนะครับเนี่ย ตอนนี้เพิ่ง ห้าโมงครึ่งเองครับผม ปิดเร็วครับคือที่เนี่ย ตอนนี้ปิดสองทุ่มนะครับผมโอเคเราเดินกันไปต่อเลย เนี่ยวันนี้เขาทำใหม่นะผม IKEA Family นี่ครับสวยมากเลยครับ ส่วนซุ้มกอตัวนี้ผมก็มี ตุ๊กตานะผมมี แพนด้านะครับผมกับ เออวัวนะผมถ้าดูถ้าดูไม่ผิดนะ มีวัวนะผม อันนี้ก็เป็น IKEA Family นะครับผม นี่มีคอมตัวนี้นะผมนี่ วันนี้สวยมากเลยครับนี่โอเค อันนี้เป็น IKEA นะครับแถวนี้ เขาจัดใหม่นะครับผมเขาก็จัดใหม่ทุกเดือนแล้วครับผม นี่ก็เป็นห้อง นอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นในตัวนะครับ แถวนี้ก็มีของของอยู่นะผมตัวนี้ ตัวนี้ก็มีของของเล่นอยู่นะผมเนี่ยก็มีช้าง นะน่ารัก เออน่ารัก มีโคอาล่านะมีหมีดะไอ้มีเสือดำ มีหลายตัวอยู่เลยนะผม ข้างบนนั้นนี่สาทำสวยมาก มีฉลามมีไดโนเสาร์อยู่มีหลายตัวเลยนะผม นี่เป็นโต๊ะทำงานนะผม นี่นะ ครับ นี่นะครับโซนนี้นี่ เขาเหมือนจะจัดใหม่นะครับนี่ อ๋อเสียงองศาเลยนะครับผมแถวนี้นี่ มีคอมพิวเตอร์นะครับ มีชูรูปปั๊บ นี่ก็เป็นร้านนับนี่สามร้อยหกสิบองศา ถือว่าจัดทำสวยมากเลยนะผม ตรงนี้นี่ ตรงนี้นี่สวยมากเลยครับซ้ายกลับก็เป็น เออห้องห้องหนึ่งเลยนะครับนี่มีอ่าง น่าจะมีล้างเท้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ห้องนี้ดูหรูมากเลยดูดิ โอเคเดี๋ยวผมลองถ่ายตอนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคครับก็ตรงนี้ผมก็มีถุงอยู่นะครับผมนี่เดี๋ยวผมหยิบให้ดู
ของตรงเรา
เป็นถุงกระดาษนะครับ
เราสั่งก็แบบนี้
ส่วนนี้ก็เป็นรถนะครับ
จ่ายตรงนี้ได้ป่ะไม่ต้องไปจ่ายข้างล่าง
ส่วนนี้ก็เป็นของเล่นนะผมเป็นรถนะครับนี่เป็นเป็นรถไม้
ต้องเดินไปจ่าย อยากได้อันนี้
เนี่ยเป็นรถไม้นะผมเป็นของเล่น
จ่ายข้างล่าง
ราคาเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะผม ราคาเออไม่เห็น
เนี่ย
เออเท่าไหร่ครับผม
เธอเธอสร้างน้ำยาไปจ่ายแล้ว
สองร้อยสองร้อยเก้าเก้า ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่นะผม โอเค น่าจะมีหมีแพนด้าอยู่นะผม ก็ตอนทางเข้าห้องน้ำนะผม โอเค ตอนนี้ก็มีคอมอยู่นะผม สำหรับคนค้นหาเรื่อง IKEA นะครับเป็นบ้านเออเด็กเล่นนะผมเนี่ยครับ เป็นรูปเต่าทองนะครับตอนนี้เขาปิดอยู่อยู่นะผมตอนนี้ผมเคยมาเล่นตอนเด็กครั้งหนึ่งครับตอนแบบเด็กมากเลยตอนมาที่ครั้งแรกเลย เคยมาเล่นอยู่นะผมแต่ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนั้นกันนะผมเป็น เออเขาเรียกว่ารังของนะครับผม ก็เป็นที่ที่หลายคนชอบไปถ่ายรูปกันผมเพื่อนผมนี่ไปถ่ายกันเยอะมากเลยนะผม ก็ผมจะไป บ้างนะครับผม โอเค ก็เนี่ยเข้าทางนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเลย นี่ครับผมตรงนี้นี่หลายคนชอบมาถ่ายรูปกันนะครับผม ตรงนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปหา location ดีๆนะนะผม รอแป๊บนึง อืม นี่ครับใหญ่มากเลยครับบริเวณนี้ หาที่ที่ไม่ค่อยมีคนแป๊บ อืม โอเคตรงนี้แล้วกันนะผมโอเคเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับผมเมื่อถ่ายรูปเสร็จแล้วนะก็ไปลง ไอ จี นะใครอยากไปดูก็ ดูได้ครับผมผมเด็ก ไปดูได้ที่ ไอ จี ไอ ซี Studio ก็ดูเลยครับโหนี่กูจะจะโปรโมท ไอ จี กูตลอดคลิปทั้งคลิปแล้วเป็นไงวะเนี่ย เนี่ยครับอันนี้ก็มีโซนโกดเยอะนะครับเป็นจุดที่นิยมถ่ายมากเลยนะผม ส่วนไหนเพื่อนผมมันจะ อยู่บนรถเข็นครับแต่ผมไม่เอา เหนื่อยนะ นี่ก็เป็นสินค้าตามสภาพนะครับ ก็คือละก็คือสภาพอะไรก็ซื้อเลย อะไรงั้นนะผม โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูกัน โอเค นี่นะผมแต่ละอย่างนี่ก็ ถ้ามีโซฟานะโอ้โหของหายไปเยอะมากเลย ใช่ ดูโซฟากัน โซฟาสภาพเหมือนจะมีคนนั่งแล้วโอเค เดี๋ยวผมจะลองนั่งดูนะครับ อืม แล้วก็ถือว่านุ่มใช้ได้นะผม เนี่ยบริเวณเนี่ยผมที่ที่ทุกคนชอบมันนิยมถ่ายรูปกันนะครับผม นี่เลยอาดูอะไรอ่ะ
ไฟ ไฟตู้เนี่ยไฟตู้
อามองกล้อง อาดูนี่ดิ คืออะไรอ่ะ
ไฟตู้เอาไว้ติดเวลางานอย่างเงี้ย
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
ใช่เวลาเราเปิดตู้เวลาไฟจะติดนี่ดีนะ
อ๋อ เออก็ดีนะกันนั่นเนี่ย
นี่เขาลดราคา
จับได้อยู่ นี่คือสินค้าแบบตามตามสภาพเขาไง นี่คือสินค้าตามสภาพนะผมก็คือแบบ ก็ก็คือสภาพอะไรก็ซื้อไปก็เท่านั้นนะครับผม
A few minutes later.
นี่คืออะไร อ๋อนี่คือไก่นี่คือไก่แล้วก็เป็นไฟราย อันนี้คือคนขายเขาบอกว่า ถาดไม่มีนะครับนี่ ก็เลยใส่ ใส่ถุงมาให้นะครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นร้าน นะครับก็มีก็มีไอติมนะครับผม มีไอติมนะครับผมนี่ข้างนอกผมเคยไม่กลับบางนาเที่ยวเดินกันเยอะแล้วผม ตอนนี้ก็เป็น บันไดเลื่อนนะผมเดี๋ยวเราจะลงตรงนี้แล้วกันนะผม แล้วบันไดเลื่อน เออตอนนี้นะผมเรากำลังจะลงบันไดเลื่อนอยู่นะครับผมเนี่ย เป็น ชั้นใต้ดินนะผมก็คือชั้นลานจอดรถนะผมโอเคเดี๋ยวจะ กลับกันแล้วนะครับผมตอนนี้ นะครับผมโอเค เนี่ยดูดูตอนนี้นะครับผมนี่ จัดจัดระเบียบบ้านเก่าให้สดชื่นเสมือนใหม่นะครับผม ก็คือเป็นแบบนี้นะครับผม ส่วนข้างหน้าก็เป็น ประตูไปเออประตูเปิดปิดนะครับผมเป็นทางไป เออลานจอดรถนะครับ เนี่ยผม วันนี้ก็เป็น โซฟาเตียงนอนนะครับผม โอเค อันนี้ที่ผมจะทำอะไรต้องรอดูนะผม ที่ผมจะถ่ายรูปเหมือนเคยนะครับผม เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกกันนะครับผมเนี่ยเป็นเป็นทางไปเออไอลานจอดรถนะครับผมโอเคออกกันเด็ก โอเค ไป โอเค ไปกันนะผม โอเคเดี๋ยวเรารอตรงนี้ก่อนนะผม เนี่ยตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะครับผมนี่ รถเยอะมากครับ นี่ขนาดวันธรรมดาเนี่ยนี่มันศุกร์ครับแต่ว่ารถเยอะมากโอเคนะผมก็สำหรับ วี พี นะผมคลิป vlog คลิปที่สิบสามนะครับ มาที่ IKEA แล้วก็เมกะบางนานะผมโอเคครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันผมถ้าชอบนะผมอย่าลืมนะผมช่วย ไลค์นะผมกดแชร์และกด subscribe ใต้คลิปนี้ด้วยนะผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ติดตาม ไอ จี หรือว่าอีกหรือว่าอินสตาแกรมผมก็อย่าลืมตามด้วยผมที่ ไอ จี ไอ ซี ซี พายูทูบเบอร์นะผมเดี๋ยวหาจะไม่ทัน ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม ก็ฝากไปกดไลค์รูป ใน ไอ จี ด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ